ครับผมมาคลิปนี้ถ่ายภายใน นี่รถพวกนี้ประตูเปิดได้กว้างนะเดินได้ไม่ต้องชน
อืม
ตามสไตล์รถยุโรปครับเป็นไง
อ๋อเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าแล้วมี memory ปรับได้3จุด
ครับ
คุณไหนคุณอ้นลองกดสักเลขดิครับ ให้กดเลขแหมมึงกดเลื่อน เห็นนะมันก็ไปที่มันตั้ง กด2นี่ ไม่ไปไหนลองกด M ก่อน กด M แล้วก็เลื่อนไปนี่ กด3
เลื่อน
เลื่อนกลับก่อน กด M เปิดกด3ไม่ใช่แล้วกูตั้งผิดแล้วไม่เป็นไรมันไม่เหมือน BM ไม่เป็นไร
ว่า
ไม่เป็นไรครับมีเบาะไฟฟ้ามี memory ปรับได้หมด
เอออันนี้ขึ้นลงเขา
เนียนๆเลยนะ
ใช่
เบาะไฟฟ้านี่มี2ข้างครับฝั่งนู้นก็มี
อืม
นี่คือแผงประตู
เออมีสองฝั่ง คนข้างๆก็ได้ไม่น้อยใจนะก็ได้เล่นด้วยนะ
เฮ้ยแล้วฝั่งคนนั่งมี memory ป่ะลองไปดูดิป่ะ มีป่ะ
ไม่มี มีแค่ปรับอย่างเดียว
อ๋อฝั่งคนนั่งไม่มี memory นะครับผม
โอ้ใช้ได้ฝั่งนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ปกติทุกจุดนะครับผม
อืมใช้ได้
แล้วก็ไอตัวล็อกรถเนี่ย central lock คนนั่งก็มีนะครับผม ภายในสวยงามนี่ไงที่ผมบอกนี่คือสัญญาณเตือนตอนจะเลี้ยวรถ
น่าจะอยู่ช่วงนี้
ภายในสวยงามแล้วเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวดูภายในข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยว คุณอ้นตามรถเลยครับ เพราะมันร้อนครับ นี่ภายในด้านหลังนะครับทุกท่าน
ให้อ้นแซดเลยไหม
ฮะ
ให้อ้นแซดเลยไหม
คืออะไรวะ
สตาร์ท
อย่ามึงก็บอกสตาร์ทก็จบอ่ะครับทุกท่านสตาร์ทดีครับ โอ้โหโคตรนิ่งนะ ทีเดียวติดนะ
อืม
ถ้าทีเดียวไม่ติดมันก็แปลกแล้วรถนี้ เนี่ยสตาร์ทปุ๊บแอร์ติดอัตโนมัติครับเราตั้ง auto โอ้ยแรมโคตรแรงพัดลม ดูภายในครับทุกท่าน อ่ะ เฮ้ยคุณอ้นเล่นเหรอ
อ๋อเล่นเบาะอยู่
อย่าเฮ้ยมึงว่างเลย เฮ้ยนี่ดูข้างบนนี่สัญญาณตัวเตือนเนี่ยอย่างหรูเลยนะ
เออหรู
แบบว่าเปิดไฟอะไรนี่ได้หมดเลยนะครับทุกท่าน
อ่า
ไฟฟืนได้หมดนะครับ
ไฟฟืนแล้วมาเป็นไฟกระจก
นี่ไฟกระจกมีเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็มี
มีสองฝั่ง พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับผมมีระบบ cruise control คืออะไรครับคุณอ้นระบบ cruise control
Cruise Control
คืออะไรวะ
เออคืออะไรวะ
โถ่ไอ้ห่านึกว่ารู้ก็คือระบบตั้งความเร็วนะครับผม นี่แล้วดูหัวเกียร์
อันนี้มันล็อกความเร็วได้ใช่ไหม
ตั้งความเร็วที่กำหนดไว้นี่หัวเกียร์สวยงาม
อืม
ไม่มีขาดนะครับผมผ้าสวยงาม ภายในสวยงาม ไมล์เท่าไหร่ครับคุณอ้น
อันนี้
นี่ให้ดูกันเลยครับไม่ต้องพูด
มาอยู่ที่150,000
รถนิ่งๆนะครับผม
ครับ
เฮ้ยเครื่องนิ่งจริงคันนี้
อืม
แล้วก็ตำหนิมีข้างในที่ผมเห็นจุดหนึ่งเลยนะก็คือนี่ครับไอตัวปรับซ้ายขวาแอร์หลุดไปฝั่งนี้กับไอฝั่งนี้ปรับซ้ายขวาก็หลุดเหมือนกัน มีแค่2จุดนะครับผมค่าซ่อมก็น่าจะแค่หลักร้อยนะคิดว่า
ตัวนี้ก็ที่เสียบ
นะครับ
กุญแจเราไม่อยากวางแบบมั่วซั่วอย่างเงี้ยเขาก็ทำที่เสียบให้
เราต้องเสียบในจุดที่เขาให้เสียบนะครับมันเสียบผิดจุดมันไม่
บางคนเอาพอทำที่เสียบมาให้ก็เอาเหรียญเอาอะไรไปใส่
<laughs> อ่ะแล้วก็คันนี้เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมนี่เดี๋ยวผมใช้ดูเบรก
เออวันเห็นแบบโยกอะไรแถวเนี้ย
ไม่ได้โยก
อ๋อนี่
กดปุ่มกดปุ่ม
รู้ละรู้ละ
กดลงไปไม่ใช่ดึง
กดลงกดลงคือ
เบรก
เบรก
กดอีกทีดิ น่ะปล่อยเบรก
อ๋อ
ดึงใช่ป่ะปล่อยเบรกอ่ะ ดึงหรือกด
ไม่ถ้าปลดอ่ะมันต้องกดลงอ่ะอย่าง SRV มันก็อิงจากแบบ
ไม่อ้นลองอ้นอันตอนนี้ยังไม่มีเบรกมือใช่ป่ะตอนนี้ยังไม่ดึงไหนดึงเบรกมือดิ ดึงขึ้นไม่ขึ้นต้องกดเห็นป่ะ
อันนี้ปลด
ไหนปลดทำไง
ปลดดึง
ไม่ได้เอาได้เหรอ
เออ
เออถูกแล้วอ่ะ
เฮ้ยปลดคือดึง
ไม่รู้ไหม
แต่ว่าอย่าง SRV มันจะอิงจาก
เหมือนจริงอะนะ
ใช่แบบเขายกขึ้นใช่ป่ะเออ SRV มันก็งัดขึ้นเงี้ย
ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากนะ
อืม
เนียนมากอะ
เอ๊ะเขาจะขยับรถอะ
ฮะ ว่าไงครับ เดี๋ยวถ่ายข้างในอยู่มีอะไรปะ อะไรวะ มีอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่มี อ่ะก็นี่ครับทุกท่าน Volvo S60
อืม
เนี่ยเมื่อกี้คุณอ้นเหงื่อแตกตอนนี้แห้งฮะเฮ้ยแอร์แม่งเจี๊ยบ
แห้งแล้ว เฮ้ยเขาทำเป็นรูปคนนั่งด้วยนะ
นี่สวยงาม
เนี่ยว่า เป่าไหน
ราคา 519,000
ครับ
แล้วก็ติดต่อใครครับอยากซื้อ
ติดต่อคุณนุ่นนะฮะ
ถึงอ้นแล้วก็มีส่วนลดปะเนี่ย
<laughs> มีส่วนรถมี
มีฮะคุณลดอีกแล้วเหรอ
รถ
ทำไมถึงลดวะ
ก็เฮ้ยก็ลดแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> หรือจะเพิ่มดี
นี่ครับมีที่วางของลับด้วยนะครับตรงนี้นะครับผม
อืม
อันนี้เป็นแบบว่า soft เปิดแบบ soft นี่สวยงามครับผมเล่มเริ่มทะเบียนพร้อมโอนครบหมดทุกอย่างรถถูกต้องตามกฎหมายครับผม
เด็กครับ ลองกันดูนะ
แล้วก็
ถ้าซื้อไปแล้ว
แล้วอะไรวะ
คุณไปโดนตำรวจเล่นนั่นก็เรื่องของคุณละ
เฮ้ยเอาไว้อ่านไหนบอกรถมึงถูกต้องไง
<laughs> ไอ้ไม่เรื่องรถอะถูกกฎหมายแต่คุณจะเอาไปขนยงขนยาอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ มึงก็พูดไปเรื่อย อันนี้ท่านเกียร์เป็นเกียร์ Tiptronic มีบวกลบนะครับ ผมจะให้ดูความเนียนนะแม่งโคตรสวยเลยคันนี้
มันออกแบบมาแบบ
ดูพวงมาลัย นะ
ล้ำนะตรง
แล้วก็ดูว่ามีแอร์แบ็กรอบคันนะนี่แอร์แบ็กตรงนี้ก็มี แอร์แบ็กรอบคัน
รอบ
คือพร้อมบวกอ่ะ
แอร์ตรงนี้ก็มีนะข้างหลัง
มีแอร์เสาด้วยครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปเปิดให้ดูไอ้คุณอ้วนไปนั่งหลังเลย
มี แอร์สองหลัง
เสียงปิดประตูแน่นมากครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ข้างหลังครับผมนั่งสบายแล้วคุณอ้น
สบายแม่ง คืออันที่จริงรถพวกนี้ ไอ้ที่นั่งสบายกว่า
ข้างหลังนะให้ข้างหน้าให้คนมันขับไป
เออ ใช่
เฮ้ยไหนลองนอนดิคุณอ้นลองนอนดิ เฮ้ยหลับเลยเนี่ย
หลับเลย
ไหนเอาตรงกลางลงดิ
กลางนี่
โอ้โหวางแขนนะ
อันนี้ ไว้วางพวก
วางอะไรวะ
แก้วโออิชินะ
<laughs> นี่หลายคนอาจสงสัยเฮ้ยรถยุโรปปกติต้องมีแอร์ตรงกลางนี่ก็ร้อนนี่ไม่มีแอร์ตรงกลางทำไงดีวะเนี่ย
ใช่ ฮะ
แอร์กลางไม่มี
นี่ไงมีตรงนี้
นี่ครับขอย้ายไปสู่เสานี่เย็นกว่าตรงกลางนะอยู่ตรงกลางแม่งเป่าขา
เออ โหเย็นกว่า เป่าขา
พอมาอยู่เสานี่คือเป่าหน้าเต็มๆครับอย่างเย็น
มันโดนเต็มๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหลังก็เย็นเจี๊ยบได้
โหอยู่ข้างหลังก็หวานได้เหมือนกัน
อะไรวะ อันนี้อะไรครับอ๋อนี่ไฟนะครับผม แอร์แบ็กรอบคันจริงๆครับทุกท่านใครที่ชื่นชอบความปลอดภัยต้องจัดไปครับ
แต่
วอลโว่นี่มันนะเป็นรถ
อันนี้เป็นลำโพง
ไม่รู้คืออะไรครับ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็มีให้ครับ สำหรับไอ้คนขับที่แม่งชอบซิ่งนะ
ใช่
ที่จุดบุหรี่
อันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะเปิดมาอีก
เปิดได้เหรอ
ชั้นหนึ่งก็ได้เออ
อันนี้เอาไว้ใส่บีบีกันนะครับ
เออ
ก็อ่ะเก็บได้เลยคุณนนท์
เก็บ
ก็นี่ล็อกรถได้จากตรงนี้นะครับผม ล็อกได้จากตรงนี้แต่ล็อกเฉพาะประตูนี้นะครับ อ้าวเปิดไงวะเนี่ยโถ ล็อกได้แต่เปิดไม่ได้ซะแล้ว ไม่ใช่ที่จริงเปิดได้เราเปิดไม่เป็นครับ <laughs> เอาไม่เป็นไรล็อกไปแล้ว ล็อกก็ถือว่าล็อกครับ ภายในนี่เบาะหนังมีขาดไหมคุณอ้น
ไม่มีขาดเลย
เปิดจากด้านหน้านะผมกันเด็กโดดนะครับตอนแบบนะ
ตอนนี้รถมันรันอยู่นะฮะ
<laughs> ก็สวยงามมากครับผมคันนี้ Volvo S60 ราคาเท่าไหร่คุณอ้นขออีกรอบ
ราคา เฮ้ยลืมราคาอีกแล้ว
แหม <laughs> ขายรถไงวะ30 ปี
โอ้โหขายวันหลายคันเลย
นะจนลืมนะราคา
เออ
519,000 แล้วก็ติดต่อคุณอ้นมาครับ
ติดต่อผม
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมีส่วนลดให้
ส่วนลด เป็นไงบ้าง
ส่วนลดพิเศษ
<laughs>
<laughs> ส่วนลดพิเศษหลังไมค์
หลังไม่
<laughs> ต้องอะไรต้องหลังไมค์หลังเวที
หรือไม่ก็ inbox นะมึงก็ไม่โพสต์ราคาให้มันรู้เรื่องไม่ต้อง inbox
500,000
19,000 บาทแต่มีส่วนลดครับไม่ต้องห่วง
519,000 แบบมีส่วนลด
เป็นรถที่แบบว่านั่งแล้วรู้สึกไง ไม่อยากออกนะ
อยากจะนั่งอยู่อย่างเงี้ย
อยู่บ้านขึ้นรถตาร์ทรถเปิดแอร์นั่งนะ
แอร์ที่บ้านยังไม่สบายเลยดิ
ลมควันคนในรถ <laughs> รู้คนในบ้าน <laughs> ออกข่าวอีกแล้ว
เออ เอาข่าวอีก
เนี่ยสวยงามมากทุกท่าน
สบาย อันนี้ก็เป็นหนึ่งรถหรูอีกคันหนึ่งนะครับที่เรามานำเสนอ
Volvo S60 เบาะสวยๆสีครีม
เบาะสวยๆเบาะไม่มีขาดนะ
ไม่มีขาดเบาะสีครีมสวยครับผม
มันเป็นเบาะสำหรับคนที่แบบ มีธุรกิจหน่อยอะ
ธุรกิจเช่นอะไรวะ
แบบขยะรีไซเคิล
<laughs>
แม่งขึ้นมาบ่อเลยคักเลย
เออแอร์ครบไหม
แต่สีเบาะแบบนี้มันเป็นข้อเสียก็คือมันเลอะง่ายใช่ไหม
ไม่ต้องหมั่นทำความสะอาด
อ่า
อ่ะก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวพูดเรื่อยเปื่อยก็คือราคาขออีกรอบครับคุณต้น
ก็519,000 บาทครับ
ราคานี้คุณจะได้ขับรถระดับ
ระดับยุโรป
วอลโว่นะ
ระดับ
ลงไปนี่คือ
ก็ไม่อายเบนซ์บีเอ็มมันระดับเดียวกัน
ระดับเดียวลงไปนี่ยามทำไงครับ
พยายามไล่ <laughs> พยายามตบ
เอ้ยยาม
เออก้ม
หา ยาม
ส่วนมากจะเห็นแล้วก้มเท่านั้นแหละ
ทำไมวะ มึงขับเหยียบตีนเหรอ เอาไง
ที่ไหนได้แม่งก้มให้ทุกคัน หลอกตัวเอง
เออเอาไม่อันนี้จริงๆรถยุโรปนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทั้งสีทั้งทุกอย่างนะมันดูดี
เออ มันดูแบบมีภูมิฐานมีฐานะ
ใช่เพราะฉะนั้น
เออ
ก็500,000กว่าบาทได้ขับรถยุโรปครับถือว่าค่อนข้างคุ้มเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปก่อนทุกท่านสวัสดีขอบคุณมากครับ
อืม อ่า ครับ ขอบคุณมากครับ
ปื๊ด